ครับผมพี่น้องกราบทักทายสบายดีตอนแลงๆครับผมเนาะมื้อนี้บ่าวเบลลูกอีสานก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปหาดักปลาไหลครับผมเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมาใส่เป็นเหยื่อไส้เดือนพี่น้องมาแต่ขุดเหยื่อครับผม จักสิไปไสมื้อนี้พี่น้องวันหยุดก็เลยว่าไปหาใส่ปลาไหลมื้อกันนะครับผมไปพ้อหม้องไว้แต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะมีโตบ่ครับเนาะ โตก็เอ้ยหม้องใส่มันก็นั่นบ่หลายพี่น้องเดี๋ยวสิไปใส่จัก เจ็ดแปดหลัง <laughs> เจ็ดแปดหลังก็จักสิใส่เบิดบ่เด้อพี่น้องสิพยายามใส่ให้เบิดครับผมเดี๋ยวสิพามาเฮ็ดเหยื่อกันครับผมว่าเหยื่อนี่มันก็เข้าดีกันเด้อพี่น้องเหยื่อไส้เดือนผสมดินเหนียวครับผมมาพี่น้องเดี๋ยวมาเฮ็ดเหยื่อกันเลยครับผม ครับผมพี่น้องก่อนสิเข้าที่หมายทุกเที่ยเฮาก็ต้องมาเตรียมเหยื่อครับผมมื้อนี้ก็เป็น อันนี้เป็นเหยื่อไส้เดือนครับผมบ่หลายแล้วพี่น้องขุดเฮาเพราะว่าเฮาไปใส่บ่หลายเนาะก็ขุดเหยื่อมาส่ำนี้ครับผมเนาะแล้วก็ส่วนผสมของเฮานี่ เป็นดินเหนียวพี่น้องดินเหนียวบ่าวเบลขุดมาบ่มีหยังดินเหนียวเฉยๆนี่นะครับผมบ่แม่นดินปลวกบ่แม่นดินหยังครับ ดินเหนียวทั่วไปล่ะพี่น้องเอามาไว้ผสมใส่ในการปั้นเหยื่อครับผมเนาะปั้นให้เป็นลูกกลมๆแล้วก็ยัดใส่ในบั้งครับผม มาพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเตรียมเหยื่อกันครับผมเนาะสูตรสำหรับบ่าวเบลครับผมเนาะสำหรับหน้าฝนพี่น้องเหยื่อไส้เดือนนี่ก็เข้าดีครับผม ผมว่าหน้านี่ยามนี้ยามน้ำขึ้นๆจักหน่อยครับผมเนาะใส่บังลั่นยามนี้พี่น้องใส่ลั่นใส่ตุ่มครับผมเหยื่อไส้เดือนช่วงเนี้ยเข้าดีพี่น้องก็เฮ็ดง่ายๆครับผมเดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยครับผม อ่า ภาพมันอาจจะรุนแรงจักหน่อยนะครับผมเนาะ อาจจะรุนแรงจักหน่อยเนาะ จากนั้นเราก็ ถัดนี้เราก็เอา น้ำหยอดจักหน่อยครับผม น้ำเปล่าเฮานี่ล่ะ กระบีบบัดนี้ นวด นวดให้เขาเข้ากัน กะว่าพอดีกับบังลันเฮาอะ โอเคพี่น้อง กับประมาณนี้ครับผมคันเฮานวดได้ก็สิอยู่ประมาณนี้แล้วพี่น้องนี่ ดินกับเหยื่อ ก็สิผสมเข้ากันพอดีพี่น้อง ตอนใส่เฮากับปั้นเป็นกลมๆจังซี่ ปั้นทรงยาวๆเนี่ยก็ได้ ยัดใส่บังเดี๋ยวไปใส่อีกเทื่อนึงครับผมเนาะเดี๋ยวไปเข้าหมายกันครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งการปั้นเหยื่อของเฮาครับผม ที่การปั้นเหยื่อเฮาก็นี่ผมพี่น้อง ดินเหนียวเฮาจังซี่ล่ะผมพี่น้องก็สิสังเกตเห็นเหยื่อมันติดมาเนาะเฮาก็สิปั้น เลี้ยวๆเด้อพี่น้องปั้นยาวๆจักหน่อย แน่นๆครับผม กะว่ามันถึกน้ำจังบ่ละลายเฮ็ดยาวๆเข้าไปครับผม อยู่ข้างทางเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องยาวๆประมาณนี้พี่น้อง นี่ จากนั้น สุบเข้าไปเลยพี่น้อง ดันเข้าไปปากง่ายที่สังเกตเกตขันน้อยเฮ็ดก่อนไงมันสิตำปากเลยครับผมเฮ็ดประมาณนี้พี่น้อง กะว่ามันปลาไหลมันดุดเข้าไปได้พอดีครับผมมันถึงน้ำก็สิค่อยๆเปื่อยไปครับ ขันสังเกตว่ามันสีอยู่ประมาณครึ่งๆบ้างครับผม จากนั้น ก็เอาใส่เดือนหรือว่าดินที่เหลือเนี่ยถูปาก ถูปากไปเลยแล้วก็ยัดเข้าไปพี่น้อง ลูบไปจังซี่ ถูเข้าไปเลย ไส้เดือนโอเคครับผมพี่น้อง ได้แล้วหลังหนึ่งเขา ประมาณนี้ครับเฮ็ดง่ายๆเทคนิคครับผมเล็กๆน้อยๆเนาะเอามาแชร์แชร์แชร์ประสบการณ์ครับผมบ่าวเบลใส่เหยื่อไส้เดือนก็สิประมาณนี้แหละบังลั่นเนาะผมเนาะ รูปรูปรูปจักหน่อยประมาณนี้ครับผม แบบนี้โตแล้วไหม คิดว่า คิดว่าต้องมีครับ อ่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วหลังหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตใส่ก่อนเด้อพี่น้อง ใส่ไปน้ำเลาะๆนี่ครับผมเนาะเดี๋ยวมาพอกันมื้อเช้าครับผม ครับผมพี่น้องก็ทักทายสบายดีกันตอนเช้าๆนะครับผมเนาะนี่ก็เช้าแล้วพี่น้อง ก็สิพาพี่น้องมา ยามบางร้านครับผมนี่ละที่หมายเขาข้างทางนี่ครับผมเอาเนาะอยู่นี่ละบวก เข้าไปในป่าเหมือนครับผมแต่ว่าบ่ได้เข้าไปดอกมันหกโพดก็ใส่ไปนี่หกหลังครับผม เอาบังร้านมาแปดหลังนะครับผมเนาะแต่ว่าใส่ไปนี่ได้แค่หกหลังเท่านั้นพี่น้องมาเดี๋ยวพาไปลุ้นไปยาม นำกันครับผมว่าร้านนี้หกหลังเขาจะเข้าบ่แล้วก็ ไปใส่ไว้ไอ้หมองที่มันเคยได้ปลาดุกครับผมผมไปใส่ไว้หมองหนึ่งสองหลังครับผมก็สิไปลุ้นคือกันพี่น้องว่ามันสิเข้าบ่ มีโตเข้าให้บ่เด้อพี่น้อง บางร้านผมยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเลย เหยื่อน่ะเข้าอยู่แล้วแต่บ่ว่าสิมีปลาไหลเข้าบ่ <laughs> เอามาลุ้นกัน โอ้ย ยิงเข้าให้บ่ล่ะพี่น้อง เฮ้ย มันจะเหยื่อแถวบัดนี้ อืม นี่บ่เข้าเลยพี่น้องเอาบ้างมื้อนี้ก่อน มาหาเดี๋ยวตัดสินใจใช้สิเอาบางร้านกลับบ่ หลังนี้บ่เข้าครับผม ไปเบิ่งหลังข้างหน้าเฮา อันนี้นะปลาไหล มาหลังแรกเขาบ่เข้าเลยวะ เหยื่อไส้เดือน หลังนี้เข้าบ่ หลังนี้ก็เงี้ยยังอีกแล้วพี่น้อง อย่างน้อยนี่เนาะเป็นแน่เลย นี่ก็ ได้เรื่องบ่ล่ะ สองหลังละบ่เข้าโอ้ หลังนี้หมุนหมุนพี่น้อง หมุนแนวหยัง แนวเข้าบ่ หมุนธรรมชาติ เออ นี่หยังอันนี้ มันก็บ่เข้า นี่สามหลังแล้วพี่น้อง หกหลังเขาสิได้จักตัวละ บ่ได้อีหลีบ่ หลังนี้ หลังนี้มีรุ่นพี่น้อง แม่นบ่ฮัน มาแล้วกรึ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  ตัวหนึ่งละ ขี่บ่โอ้พี่น้อง เห็นแต่หางครับผม สิโตใหญ่อยู่หรอวะ ขี้ตมออกปากสิ ทรงปลาไหลเขาครับผมพี่น้อง เอา เก็บนี่ก่อน หลังหนึ่งอยู่มุมนี้ครับผม หลังนี้ เขาพอเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวนะ หลังนี้ เขาบ่พี่น้อง ทรงแน่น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 เงียบ่ เข้าบ่เข้า บ่เข้าแล้วผมพี่น้องหลังนี้ เอ้า ก็คือ <laughs> ได้ตัวเดียวแหละ ได้ตัวเดียวพี่น้อง อ่ะเบิ่งหลังนี้ หลังที่หก ยังเข้าบ่ ปลาไหลน้ำบ่ไหลบ่ขึ้นมาบ่ หลังนี้ มีหยังบ่ อุ้ยมีพี่น้อง มันอยู่นี่ครับผม กึดกึดกึดเลยนี่ อืม เอาเอา นี่เขาทำงานแล้วล่ะ หกหลังเนาะ วันเข่าสองตัวโอเคแล้วพี่น้อง แม่นบ่ล่ะนี่นี่นี่มันบ่เห็นนะพี่น้อง หัวมันดุกดิกดุกดิกนั่นนั่นนั่น อืม ตัวใหญ่เลยตัวนี้ อ่ะโอเคพี่น้องครับผม อืม เข่าอยู่ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกสองหลังกันครับผมดูมันจะได้ตื่มกันบ่ ฮะพี่น้องยามร้านว่าท่านแล้วครับผมเด็กสองหลังก็เลยว่า หมู่บ้านติดเบ็ดมา หกหลัง ใส่ไว้หมองนี้สามหลังครับผม แต่ว่าใส่ไว้หมองใส่บางร้านนั่นบ่ถือครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งหลังนี่พี่น้องยางมาว่ามันเห็นปลาอย่างดึงดึดๆครับผม สามหลังเขาเสกตัว ปลายังดึงหุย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 คือดึงแห้งพี่น้อง ดึงแห้งครับผม หืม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  หืมหืม ปลาอย่างปลาอย่างพี่น้อง ปลาคือดึงแห้งเถอะ พี่น้องปลาดุกครับผม ปลา ปลาดุกไง โอ้ โอ้ พี่น้อง บอยปลาเรียกเด้อพี่น้อง ปลาดุก รัสเซียครับผม โอ้ ตกใหญ่เลย ใส่ไปสามหลัง เออ บ่ได้มายานยามคืนครับผมใส่ไว้แต่เป็นเว้นครับผมเนาะ โอ้ พี่น้อง เอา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  <laughs> โอ้ปลาดุกใหญ่ครับผมเอาเบิ่งหลังที่สองครับผม หลังที่สองก็ว่ามันเห็นถืออยู่นะพี่น้อง อหย่างวะตัวเงินตัวทองบ่ อืม หลังนี้ก็ถือครับผม ลองหันมาเซลผมก็บ่ถือ ปลาคอ ตายตัวหนึ่ง อืม พี่น้อง อีช่อน ตัวที่สอง อ่ะ หลังขนาดเขาจะใส่น้อยนี่เนาะ ใส่ไว้สามหลัง เบียกเบียกใส่น้ำมันนี่แหละผมพี่น้องหลังหนึ่ง ตัวนี้ หลังนี้ถือบ่ เออ สามหลัง หลังนี้บ่ถือครับผมพี่น้อง ฮะ หลังสุดท้ายครับบ่ถือเดี๋ยวกลับไปเบิ่งปลาดุกเขาครับผม นะพี่น้อง <laughs> เบ็ดสามหลัง ได้ปลามาสองโตโอเคพี่น้องปลาดุกรัสเซีย หลุดมาใส่กับบลูครับผมตัวใหญ่เลยเป็นโลพุ่นละปลาคอน้อยตัวนึงเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปยามร้านเดี๋ยวผมก็สิไปเก็บมองก่อนเอามองมาใส่พร้อมพี่น้อง มาแล้วน้องที่เขาเคยมาใส่เบ็ดได้ปลาดุกครับผมก็ใส่วันนี้สองหลัง รู้ว่าสิเข่าบ่ น้ำมันต้องขึ้นขึ้นจะสิเข่าดีผมใส่เดือนเนาะ แต่มีโตกับเขาครับผม เดี๋ยวมาลุ้นเบิ้ง หลังสั่นเขากัน ยังเข่าบ่พี่น้อง ผมว่าเหนียวเหนียวนี่ว่าบ่พลาดเด้นี่ยางออกนี่พี่น้อง เออ เรียบร้อย ตายบ่นี่ <laughs> เหนียวตุยเลย โอ้ยเรียบร้อยผมพี่น้อง มีโตครับ หลังสั่น ตายได้เนี่ยอะ <laughs> โอ้เหนียวตุ๋ยแล้วพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับผม <laughs> มีตัวมีตัวว่าหลังสิมีตัวแต่ว่าฐาน้ำขึ้นอีกจักหน่อยครับผมเนาะ เหมาะเลยพี่น้อง เบิ่งหลังนี้เฮามีเข่าบ่ เว้ยหลังนี้เฮา เงียบแท้พี่น้อง หลังนี้ไม่เข้าครับผม แสดงว่าถัดกันมาในไกลๆกัน บ่เข้าเสยแสดงว่ามีโตหมึงนี่ อ่ะโอเคพี่น้อง เข้ามาบังสันบังเดียวผมใช้สองหลังนะ ถือว่าผ่านอยู่ ใส่เดือนเฮา แต่ว่าต้องรอน้ำขึ้นกว่านี้ครับผมพี่น้องมาใส่สีขาวดีครับผมใส่เดือนผสมดินโอเคครับผมพี่น้องเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานที่บ้านกันครับ อ่ะพี่น้อง <coughs> บางลันใส่แปดบัง ได้มา เข้าสามบัง ให้มันตายเทียบกัน อืม อันนี้บังสันไอ้บ่อปลาดุกที่เคยไปใส่เบ็ดได้ครับผม ตัวหนึ่ง ก็บ่อข้างทาง จักโตคือสีหนักๆเลยพี่น้องหลังนี้ อืดหู กบออกแล้วพี่น้อง กบค่อยโดดออกแล้ว โดดได้วะ อ่ะ แต่เบื้องหลังนี้ จักโต จักโตจึ๊ด มีว่าอืมไปแล้ว อืม ตัวหนึ่ง เดี๋ยวจับกบก่อนพี่น้อง นี่ก็เป็นปลาไหล ปลาไหลบางลัน ใส่กระคุไว้ก่อนพี่น้อง อยากออก อัน ปลามอง <laughs> มองห่างนะครับ มองห่างไปใส่ ปลาเข็ง กับปลาสลิดมา ตัวปลาไหลไง แล้วกับปลาเบ็ด ใส่หม่องน้ำกันล่ะพี่น้องหม่องก็ใส่หมองล่ะปลาเบ็ดก็ได้ เบ็ดใส่ไปหันสามหลังใส่หม่องดักปลาอีกสามหลัง อืมลูกรัสเซียมาแต่ใส่บู มาน้ำน้ำพี่น้องเนาะ <laughs> น้ำมาปลากมาบ้านแต่ปลาคอเห็นแต่เงาใหญ่ๆพี่น้อง บ่คิดว่าสิมีปลาไอ้นี่ปลาดุกตัวนี้ จอยเบิด อืม โอเคอยู่พอตายตัวหนึ่ง ปลาเบ็ด สามหลังมองน้ำกันใส่มอง สามตัวโอเคครับผมพี่น้อง ปลาไหล ปลาลันเขาปลาลัน ตัวใหญ่อยู่ดอกปลาไหลตัวนี้ ตัวงามครับผมแต่ว่าเสียดายตัวนี้ตายเสียว่ะ พอหน้าตายเลยโอเคครับผมพี่น้อง มันนี้ก็ยังมีความหมายเนาะฝากพี่ฝากน้องคือเก่าแล้วครับผมเนาะ น้ำมันบ่ขึ้นหลายปานใดพี่น้องน้ำมันบ่ทันได้หลายคือยังบ่าวเบลไปใส่เทียเทียไปใส่ก็ได้อยู่แล้วพี่น้อง ก็เลยประมาณนี้หรอวะ ไปใส่หม่องนี้ได้ทีละมาสามตัวสี่ตัวเนี่ยแล้วแต่มือเนาะผมพี่น้องเนาะคันฝนตกตกน้ำก็ขึ้นกับเขาดีครับผม มาแต่น้ำฝนตกมานี่น้ำก็ขึ้นจักหน่อยเนี่ยว่าแม่นละอันนี้น้ำมันบ่ขึ้นเนาะ ถือว่าแต่สนิทก็โอเคแล้วพี่น้องเป็นการทดสอบ ก่อนว่าปลาไหลมันจะขึ้นมาไปโอเคครับผมวันนี้สำหรับบ่าวเบลอีสานก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับมันๆเด้อพี่น้อง